สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา 11:14 น.ทางสวนจะเตรียมท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ตอนนี้สับท่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เตรียมจัดส่ง นะครับ ให้กับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ติดต่อทางสวนเข้ามานะครับ วันนี้ทางสวนเลยเตรียมจัดส่งให้นะครับหญ้าหวานอิสราเอลก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ พี่ๆหลายๆท่านให้ความสนใจนอกจากนำไปเลี้ยง สัตว์ใหญ่นะครับ ก็ช่วงนี้กระแสตั๊กแตนมาแรงนะครับ ก็นิยมนำไปลงปลูกเลี้ยงตั๊กแตนนะครับสำหรับหญ้าหวานอิสราเอล นะครับ จะมี2สายพันธุ์ที่นิยมไป ปลูกเลี้ยงตั๊กแตนนะครับหญ้าหวานอิสราเอลก็เป็นหนึ่งใน2สายพันธุ์นะครับที่พี่ๆให้ความสนใจนะครับ ช่วงนี้จะทำการจัดส่งให้กับคุณพี่ที่ถนนหมื่นหาญตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พี่ท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสายพันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับสายพันธุ์ หญ้าเลี้ยงตั๊กแตนนะครับก็สามารถติดต่อได้ ทางเพจสวนธนภัทรสกลนครเข้ามาได้นะครับหรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 แอด LINE ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามกดแชร์แล้วกดถูกใจด้วยนะครับ